สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC เด้อครับ ตอนนี้บ่าวดินมาหอดลำห้วยลำเซ่แล้วครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่คือแม่ วันที่2ครับ วันเสาร์ที่2พฤศจิกเอ้ย ธันวาคมครับพี่น้อง
จกเขาแล้วนี่
ครับ พากันมาหาปลาหากล้วยอีกครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ
สวัสดีครับ
แม่แหล่ครับ
จ้า
มาเบิดทีมงานบาวบอยกับมายายน้อยปากแดงกับมาครับ ฉายายายน้อยปากแดง มื่อนี้ปากดำบ่
ปากดำด้วยมันนะ
บ่
บ๊ายบาย
พี่น้อยครับ
บ๊ายบายจ้า
เอาสิบายบายไปใส่มาจกปลา
เอามาแน่นช่วย
มาแล้วครับมาแล้วหันมาแน่นั่น โอ้ดุกดุยตัวแรก
โอ้คือสั่นเนาะบัดนี้
ตัวแรกแหกมัน
แม่สั่น
ฮะ
ปาดอันนี้ให้เขาโพด
ใช่
ขึ้นเอาข่อยอีเสื้อ เนี่ย มันสั่นนั่นเองปาดให้เขาสั่นโพด เง่าโพด
กำลังเริ่มลงจกครับ
เห็นแล้วบ่จู
บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับพี่ฮอดินครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้พากันมา
ปลาหักกล้วยครับ
ไม่อยู่แม่ แม่แหล่ครับแม่แหล่อำเภอเมือง
ลูกมันเอาก็ตัวมัน ตัวมันเนี่ย
พี่น้อยปากแดงครับ
จ้า
มาจกปลารากกล้วยนะครับ
มานี่เด้อ
พี่มันอยู่ฟังพี่
ดุยดุยหรือเปล่า
คนใดอยู่หั่น
สักตัวนึง ก็เดียว
น่า หนึ่งตัวครับผม
ผู้เฒ่า
พี่จกมาผีเป็นไง ดุยหรือเปล่ารอบนี้มีดุยไหม
ส่วน
ไป โอ้
ถึงว่าพอครับผม
จกปลาหากล้วยเลยพี่น้องเด้อ มองคนก้นก่อย นี่มองเขาเหยียบนี่พี่น้อย
แม่นบ่
เออ
สอง
สองใส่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 
สี่สอง
โอ้ยปลาหากล้วยพี่น้องตัวงามพี่น้อง
ไหน โซ่หน่อย
จูสองตัว
โซ่หน่อยโอ้
ตัวงาม
เจน้อยปากแดงเจอแล้วครับ
ตัวแบบงามเลย
พี่ โอ้ยมันสิหลุด
ครับผม
ขอนน่ะ
กระดาษตัว
โอ้
ใส่ล่ะ
สองตัว
มีสองตัว
มันมีหลายบางนั่น จกกันทางขอนนั่นละ
โอ้
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะเธอโอ้ยรุดมือจ้อย
นี่นี่เออ
เปล่าหลาย เล่นใส่ละบ่ เอาตัวน้อยเลย ลูกมันบ่เอาดอกเนาะ
ได้อีกแค่ได้อีกแค่
ใส่มันมีดอก
คือจังหางตีพักบับพักบับ
มันมี อืม
มีใบใหม่เนาะ
เออ ตีนเธอนี่เด้อเธอ
ครับโจ๊กขวดมาหา
ใช่เศร้า
เป็นไงบ้าง
ก็บ่มีบ่เธอ
โอ้สองสาม
สาม สี่
โอ้ปา
ไหน
ด
ไปแค่ได้2 3 4ไปมั้งครับบาโซ่โจ๊กได้4ตัวครับ
ได้ปะ
เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องมีตัวใหญ่
ดีโจดีดง
มีตัวใหญ่ครับ
จบยังไง
โอ้ของเจ้าคือความ
ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ใส่ล่ะ ออกเบิดแล้วบ่เนาะ
หนึ่งสองบ่นะ
สอง ตัวที่สาม
เห็นแล้วบ่แม่
สอง
จบ
สี่
คนมางามสะดุ้ง
อะไรตัวที่สี่
สี่ตัว
ไปนั่งแม่
ครับผม วิธีขวดฮอนฮอน ฮอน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 ละฮอนละฮอนละฮอน
ของว่าถือ เอ้ยเดี๋ยวนี้
นั่นดิ
มันอันมนตีนอันตัวง่ายนึงเลย
ได้บ่ ตัวมันหมุนไหม
บ่รู้ว่าตัวใดว่าตัวนี้หรือัตัวใด
คร บ
ขี่อยู่ข้างกิ่ง
หอยเน่าว่าคือเหม็นเนี่ย เหม็นแบบตัวหนึ่ง
น่
นั่น
สอง
า
สอง
เอาเนี่ยเอาอยู่บ่เอา ปลาลิ้นหมา
เอาอย่างมาให้
ปลาลิ้นหมา
แม่งมีหมาแม่งมีหมา
ไปปลาลิ้นหมา
โอ้แมงลิดมา
โอ
เจออีกแล้ว
้
อู้นี่ตัวนึงอยู่ตีนข่อยอีกแล้วไอ้โจ
เบิ่งพี่น้องปลาลิ้นหมาครับ นี่
ปลาเลียนมาปลาตาเดียว
คล้ายๆกับตัวทากเลยครับผม
ปลาตาเดียวครับ
บ่เห็นเห็นลูกมัน
สองตัวครับ
โอ้ปลาข่อยสองตัวพี่น้อง
ถ้ามันไปจกได้บ่เธอ
ครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว
จกบ่ได้ตั้งใจจะจกเลยแม่ โอ
นี้่
ตัวใหญ่จังเลย
พี่น้อง
อะดุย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 แล้วครับ
โอ้ยสองตัว
สองสองสอง สองตัวพี่น้องครับ
เวลาเขาย่างไปน้ำหาดทรายเหยียบหาดทรายอย่างซี่พี่น้องมันหมุนตีนนะครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยครับ
โฆษณา
จะเห็นหางริบๆริบๆ
สวนว้าวเจออีกแล้วครับ
เนี่ย
โอ้ยเขาบ่ได้บ่ถือ
มันอยู่ของขอบคอพี่ นั่นเห็นเอาตัวมันเข่าบ่เนาะ
ขาวแล้วขาวแล้ว
ตัวมันหมดกันมากครับ
หามาพี่น้องให้เบิ้งยาวๆเลยโอ้
นั่น
นั่น
ตัวใหญ่เลยครับ
เฮ้ย
เห็นแต่หางปีนผักใบผักใ
สองตัว
สามสอง
บ สองโอ้ยสวยสวยเลยครับพี่น้องสวยสวยเลย
สอง ตัวงามๆเลยพี่น้อง
นั่นเนี่ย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 ตัวบักงามเลยครับ ครับผม
โอ้
มีไหมหนึ่งตัว ก็ไม่เกียมแก้วนี่พี่น้องตัวสองตัว
ปลาหากล้วยเป็นปลาสะอาดครับ
น้อยหน่อยละหลอก
สะอาดแล้วที่โดนหาดใต้ครับ แม่แหล่แม่น้อยพี่น้อย ทีมงานครับ อันผู้อยู่ต่างประเทศอันเคยจกอยู่บ่ อัน น้องหน่อยไปอยู่เกาหลีนั่นแม่บ่คิดฮอดได้บ่นี่ น้องหน่อยคนสวยอยู่ทางเกาหลีเพิ่นว่าคิดฮอดอดีตเด้นะ ยามเพิ่นบ่ได้ว่าท้อแท้เลยสิ้นหวังโดนน้ำตามรถ ส่วนมีไหม
เมื่อยเติบอยู่เลยครับพี่น้องโจกปลาหากล้วย
ปานฮอนทองคำเนี่ยพี่น้อง
สองตัว
อุ้ยหินมางามแต่พี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวสุดท้าย
ครับผม
นะครับ
ไป
มันไม่ใหม่
มาดูสิ ว้าวสามตัวพี่น้อง โอ้ยเห็ดรวยๆอยู่ ครับผม
ยกคลิปเลยบ่ได้
โอ้มาอีกแล้วครับ
ตัวนึง
โอ้ยบางเนี่ยพี่น้อง
ดึงไปที่โต เห็นบ่
แม่นบ่พี่น้อง ว้าวเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับ
เป็นไปได้
โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องครับ ครับผม มาเมื่อนี้ผมมีงานล่ำพี่น้องมาจกปลาฮักกล้วยครับ
ขนาด มันมากองกันเลยครับ ผู้นั้นเหยียบผู้นี้เหยียบแล้วมากองกันเลยครับ
นี่แหละครับหากินนะครับกลางคืนมีงานล่ำก็ไปล่ำครับ
ครับ
เออ
เรียบดีนะ
ไหนตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
เขาแล้วว่าเขาหากินมาหมา
พี่น้องมึง เอาดินตั้ง เอากล่องท้ายมาท่านครับ
หนึ่ง
โอ้
หนึ่งสอง สาม
มือนี้เศร้าวันที่2 ครับ
สี่
มาจกปลาฮักกล้วยนะครับ2 ธันวาคม มาที่ผู้ทีมงานครับมื้อนี้บ้าบอยกับมาแม่ แหล่เขียววองกับมาครับ
เดี๋ยวว่องเดี๋ยวเราเขียวเต็มปากอยู่
ว้า
เต็มปากหัวงอก
เต็มปากหัวงอกคือว่า
โอ้ยคิดฮอดคู่ตึงก็เป็นยิมะดิ ยังหางสีแผลบแผลบโอ้สองครับสองตัวครับสอง
เหลือเลย
ปลากล้วยครับสองตัวครับพี่น้องครับคุณนะ เฮ้ยตัวงามครับพี่น้อง โอ้
แม่ไปไหม อีก
ใส่เสียงลูกข้อในก่อนครับมันจังสีบ่ดังแห้ง
ที่หนังเบ็ด
อันลูกข้อหมอลำเด้อครับบ้านนี่
เอาหนึ่งสายเลย
อ๋อนี่ไงเสื้อ
อยากเบ็ดด้วยน่ะ
เบ็ดได้ดี
ระวังเบ็ดก่อปากเด้อ
นี่
ดูที่ว่าจะมีไหม มี
เงิน
มาแล้วครับ
มีไหม
ตัวงามอยู่ครับ
เงินเรามีไหม
ครับผม
นี่บ่ นี่หนึ่งตัว
ผู้บ่ได้เขาบ่ไปถ่ายทำ
ยังบ่ให้มาถ่ายอยู่มันบ่ได้
ผู้บ่ได้เขาบ่ไปถ่ายทำ
พี่มันน้ำอุ้มไม่พี่ ไปถือบาท3 บาท 4นี่ นั่น
ว้าวตัวนี้คือว่างามแต่พี่น้องอู้สองยกขึ้นกันนะบา
บาท 3 บาท 4เห็นป่ะ
โอ้งามงามพี่น้องครับโอ้สวยงาม
มีแต่รุ่นนิ้วก้อย น้อย
พวกนี้ เว้ย
เว้ย มันถืออยู่ได้ข่อยนั่นแต่ว่ามันเป็นต้นน้อยๆนั่นนะ
สอเมจิกครับสอเมจิก
มันต้องมีตัวหน่อยได้ข่อยคือบ่ถือตัวหน่อย
ไปไปแม่ กำลัง
ไปกันเด้อ
มันเป็นไส้แตกด้วยนี่
การจกปลากล้วยครับต้องอดทนครับ บางทีก็อาจมีเสียงตัวแตกตัวแตนออกมาแน่เด้อพี่น้อง
ดังฟุ้งบ่
ดังหลวด
ลอยมาน้ำน้ำ
นาน
โอ้หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวครับ
เออฮัลโหล
โอ้ตัวงามพี่น้อง ดุกดุยดุกดุย
น่าจะทายมู เพิ่น
นั่น
ไปเอาคลิป
สวยครับ มาไหมมาไหม
ดุกดุยไหม นั่นตัวหนึ่งอ๋อดุยหน่อยปอสับไป
ดุยหน่อย แม่ทางต่างแดนต่างประเทศเด้อครับ ที่เพิ่นจากบ้านเมืองนอนไปเห็นวิถีชีวิตของลูกของหลานครับฮอยดินถิ่นอีสานบาบอยแดนดินอีสาน ลูกหลานบ้านฮอยดินสาวเมฆอีสานพาเลาะบ่าวโจบ่าวไอ้บ่าวม่วนบ่าวอาม เบิดสุขุสุขคนมาเป็นกำลังใจเด้อครับบ่าวโตเมื่อได้มาครับมื้อนี้บ่าวโตไปเฮ็ดงานครับ
ก็เลยไม่ได้ไป พี่น้องมาฟังครับ พี่น้องบ่มีตาสงสารบ้าบอยเลย
ตกมา
ดุยบ่
โอ
นี่ดุยบ่
้ยได้มาตกปลาครับนี่เอาปลาครับนี่
โอ้ ยบ่ตัวใหญ่เด้พี่น้องมึงเนี่ย
ปลาครับ
อ๋อพี่น้องมึง
นี่เอาปลา พวกแม่แม่เพิ่นมาหา
นี่แหละครับจกขึ้นแล้วก็ห่อนไส้ออกเห็นตัวปลาครับ
พวกแม่แม่เพิ่นมาหาครับแม่แม่อำเภอม่วง
ตัวงามๆพี่น้องครับ
เพิ่นมาหาก็เลยพากันมาตกปลาก่อนนะครับ
ก็หาดอีหยังของฉัน
ตะกี้
เห็นเหรอ
มีไหม ดุยไหม
นี่เลย ไปกินแห้งก็ได้
หนาวกันหนาวพี่น้องเอ๋ย
เนาะ โอ้ยจุ่มเลยแดงกับบ่หนาว
เป็นจังไดคุณยายแหล่ครับได้บ่
ลูกมันเถอะ
บ่แม่นเป็นน้ำสวิงบ่
สวิงมือปีกายก็อยู่กินนอนมันนี่ดิ
<laughs>
พี่กายกับพี่เนียมมันคือกันเด้
นี่ตัวนี้พี่กายมันตัวน้อยพี่นี่มันตัวใหญ่ดิ
พี่ชายมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่
อีหยัง มาน้ำแม่
เบิ่งของพี่น้อง ของตรงลอยเด้ครับนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของลอย
ตัวหนังหนังต่อ
มันบ่มีโจเอาเบิดคัก มันตัวดีเป็นมันเดียว
นั่น น่าครับผม ได้แล้วแม่มาผูกแขนให้แม่แลแน่นั่น
ได้อยู่เราบ่ปากซื่อ
เออเราอักเอามันได้ของ2 โลแล้วบ่นะ
เครื่องของร้อยใหญ่แล้ว
ใส่ทำตาบีบๆสิ
มันมวนกันน้ำกันครับมื้อนี้ครับ ท่านอยากไปหาเห็ดกับบ่ได้หรอกพี่น้องเดี๋ยวนี้มิตรไม่ต้องสาดแหงครับ
มันมีบ่
เออบ่มีดอกผู้ใดหาเห็ดยามนี่
มดดินขึ้นมาเพิ่นว่า
โอ้ย เจ๊น้อยเจอแล้วครับสองตัว
ดุยไหมดุยดุย แต่ตัว
ไปเถอะอุ๊ย
เอองามครับพี่น้องครับ น่าใส่กัน
จ้า
จ้า
นี่หยังล่ะมันมีเบ็ดอีกเลย
จกเอา
คือตัวอ้วนเห็นตัวนี้ไหม
โอ้ลูกมัน
โอ้ อ้วนตุ๊ปุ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 
ตัวหนึ่งเหรอ
รัดกันเลย
ครับ
มุดเอา
มันเลือกซ้ำไหนต่อกองหน้า
มาแล้ว
เอาส่งต่อแล้วครับ
นี่ตัวสวยๆเลยครับ
แต่มันใต้เจียดเจียดจังเลยดิ
มันใส่กับเจ็บ แต่มันจะไม่เหนียว
ตัวงามเลยครับพี่น้องครับ
เธอบ่แข็ง
ข้อแข็งๆเลยนี่
พ่อบ่แข็งคือเธอนี่ โอ้ยไม่
เขียดเยอะแยะแล้วคนหลายคนเลย
โอ้ยตัวเดียวเด้อนี่พี่น้อง
ดีบ่ นี่บ่
อะไรเนี่ย
ไป
อืมเจ้ามันก็ตีมันสิ
ครับ
บางทีละบางที
พี่น้องเอ
สอง้ตัวครับ
ย
ตัวงามนะครับ
เอาก็บอกให้คอยเนี่ย สิตายบ่
เอามา บ่ได้หางเด้อ
ดุยๆครับ
เจ้าไปจะเทียบ
ตุ๊กตาเนาะตุ๊กกะเก้า เจ้าจับขึ้นบ่ เจ้าจับขึ้นก็เป็นเจ็ดตุ๊กกะเก้าจับกะเจ็ดเก้าเจ็ด
อหย่างตุกคือจิเป็นเก่า
ตุ๊กกะเด้กะเก้าเด้
โอ้ย
ตุ๊กตา
โอ้ย <laughs> แปลงใส่ก็เป็นสิ
ตุ๊กตาเนาะ
มาทามันออกมากาแฟถึงเบิดนั่นละ
ครับผม กำลังสิพากันไปว่างไหมครับ ติดตาม EP 2ด้วยครับผม
บ๊ายบาย